หนุ่มอีกแล้วพี่น้อง เบิ่งดอกหน่อยๆเพิ่นสิไปใหญ่ยามใด เขาก็เอาแต่ดอกใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง พามาเก็บเห็ดจ้าพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ มาป่าที่แล้วที่รอบบางนึงนะจ้ะพี่น้องเห็นไว้หลายหลาย เบิ่งว่ามันสิใหญ่บ่อากาศหนาวๆเย็นๆจังสิจ้ะพี่น้องจ้ะ เบิ่งบรรยากาศพ่อใหญ่เราลอยอยู่ในรถ เราบ่ลงดอกสันว่า หนาวปานนี้ผู้ใดไปก็ไปโลดสัน <laughs> เอ้ยพี่น่ะพี่น้องเอ้ยหลายคักเห็ด เห็นเราได้พี่น้องหังท่านได้หังท่านได้เก็บจ้ะ พี่น้องจากเบิ้งน้ำบ่อสิหันหน้ากล้องไปให้เบิ้งน้ำจ้ะ ต้องปิดบ่หึ ต้องปิดต้องปิดก่อน เห็นบ่จ้ะพี่น้องน่ะ อืมจ้ะ เห็นแล้วตั้งแต่ว่าหัง หังอยากย่างเบิ้งจักน้อยก่อนค่อยสิค่อยสิเลอะลงมือเก็บจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่เอาหลายจ้ะเอาประมาณจากสองสามกิโลก็พอ ฝุ่นเด้ บ่แม่นหยังเด้พี่น้อง อยากย่างไปอยากไปเบิ่งเห็ดมันปู มองเห็นไว้ดอกน้อยๆว่ามีคนเอาบ่ เพราะว่ามันกะ บ่ได้หูจักป่าแต่เฮาผู้เดียวเนาะ เพิ่นกะหูจักคือกัน ไผมาท่านก็ได้วัสลาพี่น้องเลย ว่าไม่เห็นแวบๆอยู่นี่ เดี๋ยวสิไทยเบิ่งอีกรอบด้วยพี่น้องมันสิยาวหลายกว่าเก่า หรือว่าสิพายางเลยพี่น้อง พายางเว้าไปจังซี่ล่ะเนาะ เออเออโอ้ยสิลม <laughs> ตาก็เหลียวเบิ่งแต่เห็ดเลยแต่สิลมคุบ พี่น้อง ตัดให้ขาดเลยชับชับชับพี่น้อง <laughs> เฮ็ดแหม เห็นนะ ตัดให้ขาดได้จับตับตับเลยตอนเนี้ย อืม บางพี่น้องมันอ่อนคักจ้ะ เห็นนะ อืม ไล่ไก่ยาวาเด้อพี่น้องเอ้ย อัน ต้องสองมือจ้ะมือเดียวมันอันนั้น เพิ่นนะพี่น้อง อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลย โอ้ยเพิ่นนะ งามคักงามแหน่เห็ดก็ได้พี่น้อง อยู่บ้านพันแดดเด้พี่น้อง นี่นะ อยู่บ้านส่งแดดมานี่พันฝนตก สายลุยสายลุยเรา นี่พี่น้อง ขาหนีบกล่องไว้ พี่น้อง น้องพี่น้อง เฮ็ดหยังมาหลายแถวบ้านนี่ ว่าสิเอาสองสามโลมันแม่นบ่บัดนี้คือหลายแท้ หนังงามคัก กันไกลกันไกล น้องพี่น้องมันเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่ พี่น่ะ ปาจิโต ปาจิโต เป็นจุ่มเป็นจุ่มเลย นะ พี่น้อง เขาก็อยากเกิดเนาะงามคัก พี่น่ะ จังสี่มันก็สิเน่าพี่น้อง พี่น้องเห็ดมันปู เห็ดมันปูจ้าทุกคน มาเห็ดมันปูพี่น้อง <laughs> เบิ่ง งามคัก ของมื้อนี้ได้ไหนจ้า เห็ดมันปูน้อยเอาไปผัดเสร็จแล้วพี่น้องเอ้ย เอาไปผัด <laughs> งามค่ะ น้องพี่น้องจะเป็นดอกงามคักจ้ะ พี่น่ะ หืม หืม งามงามงาม เก็บข้าวเดียวพี่น้องนี่ได้เครื่องกระตาเหรอ เบิ่งกอนี่ดูพี่น้อง <laughs> ปาดที่โถ เอาขึ้นแบบใด เฮ็ดจังใดปาดพี่น้องพี่น้องกอนี่ไหม อยากหยุมอยากเจ้าให้เบิ่งจ้ะพี่น้องพี่นะ ปาดกอเดียวได้พี่น้อง กอเดียวกอเดียว กอเดียวก็สิได้เมียบ้านตัวนี้ แม่นบ่พี่น้องคนน่ะ เออแต่ว่าเขาก็แยกเพราะว่ามันมีอัน หอยทงหอยถาดนะพี่น้องแต่ว่าก็ต้องแยกออก โอ้ยมันมันพี่น้อง พี่นะ เบิ่งดอกนี่ดูพี่น้องคนน่ะ เออ สวยมากเลย ถุงมือบ่ใส่อย่าเป็นตุ่มอีกเด้อ คนน่ะ ยังอ่อนๆอย่าห้องอะไร นกเอ้ยย่าน <laughs> เพราะมันย่านยังไงตื่นตื่นพี่น้อง มึง พี่น้องคนน่ะ ทั้งพี่พี่น้องเอ้ย มาหลายแท้ หนานี่ไม่เห็ดอันนี้ไหม โอ้ย เยอะจริงๆ พี่น้องเอ้ย เลือกเอาอ่อนๆนะจ๊ะ นี่อ่อนค่ะพี่น้อง อืม อืม มาพี่น้อง ดอกน้อยๆอ่อนๆจั่งสิหมกแซ่บๆเลยพี่น้อง ข้อยละมักอันดอกอ่อนๆซ้ำนี่จ้ะ แต่ทำความสะอาดยากอยู่แต่ว่าก็มักเนาะพี่น้องมันอ่อนดีจ้ะ อืม เป็นเห็ดเข็มเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเห็ดเข็ม ตัดเอาวาง เอา อืมงาม งามทั้งใหญ่ อืม มืดไรไฟหน้ากล้องก็เปิดแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่จ้ะ สวยๆ อืม งามพี่น้อง งามค่ะ อืม ดอกหน่อยพี่น้อง เสียงท้องห้องจอกๆแล้วพี่น้องหิวข้าว <laughs> มาแป๊บเดียวเองก็ได้ อืม ฉันเฮ็ดเห็ดเหลืองสันพี่น้อง ตกจากมือพี่น้อง
Men du har inte varit... Eh,
อืม
har du varit bakom bilen?
อืม ดอกนี่แม่ว่าได้ขาได้พี่น้องได้แต่ดอก คลิปนี้กะสำเร็จแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้อง ได้เต็มกระตาแล้วจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า